เราจะพาท่านมาชมชุดดอกไขควงอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นชุดที่ค่อนข้างจะคุ้มกว่าชุดเดิมต่างกันยังไงมาชมกันครับ นะครับเราเคยมีรีวิวตัวนี้กันไปนะครับเป็นชุดดอกไขควงในกล่องรูปแบตนะครับตัวชุดดอกไขควงวันนี้ที่เรานำมาให้ท่านดูเปรียบเทียบกันนะครับอีกชุดหนึ่งเป็นชุดใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้นะครับจะมาในกล่อง packing ค่อนข้างเล็กกว่านะครับแล้วก็สามารถเสียบลงในสล็อตช่องเก็บแบตได้เหมือนกันแต่ว่าจะบางกว่านะครับด้วยตัวดอกไขควงแล้วเนี่ยจะเป็นสามสิบดอกเท่ากันนะครับตัวนี้จะเรียงชิดกว่านะครับอะแดปเตอร์ให้มาเหมือนกันทั้งสองตัวเลยนะครับตัวนี้แต่ตัวนี้ครับจะมีอะแดปเตอร์สำหรับที่ใส่ Impact Driver นะครับแล้วก็นำไปต่อตัวบล็อกได้นะครับเดี๋ยวเรานำ Impact Driver มาให้ท่านชมกันนะครับความพิเศษของชุดนี้เองเนี่ยครับชุดใหม่นะครับสามสิบสองชิ้นคือจะมีชิ้นข้อต่ออะแดปเตอร์ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาสำหรับใส่กับ Impact Driver นะครับตัวนี้เวลาใส่นะครับแบบนี้แล้วก็ลูกค้าที่มีบล็อกสี่หุนอยู่แล้วเนี่ยสามารถใช้ตัวนี้ครับแทนปลั๊กไดได้เลยตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่สารพัดประโยชน์มากๆนะครับคือได้ทั้งดอกไขควงด้วยนะครับแล้วก็ข้อต่อของ Impact Driver ด้วยนะครับเฉพาะข้อต่อของ Impact Driver ของ Makita แท้เนี่ยครับราคาจะอยู่ประมาณเกือบสองร้อยบาทแล้วเฉพาะตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับที่เป็นของแท้นะครับ ชุดเนี่ยคุ้มมากๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ยังไม่มีชุดดอกไขควงเลยตัวนี้จะได้อะแดปเตอร์ตัวสี่หุนเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งสำหรับใส่ตัว Impact Driver นะครับราคานะครับตัวนี้นะครับจะมีโปรโมชั่นอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับส่วนตัวนี้ครับราคาโปรโมชั่นเปิดตัวก็จะอยู่เพียง ห้าร้อยห้าสิบ บาทต่างกัน หกสิบ บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับได้อะแดปเตอร์ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนอกนั้นทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับมีดอกไขควงให้ทั้งหมดสามสิบ ดอกมีข้อต่อนะครับ Quick Detach นะครับสำหรับใส่ตัว Impact Driver แล้วหรือจะใช้กับสว่านธรรมดาก็ใช้ได้นะครับตัวอะแดปเตอร์ลูกค้าสอบถามมานะครับว่าตัวอะแดปเตอร์ตัวสี่หุนเนี่ยใส่บล็อกสี่หุนตัวเนี้ยสามารถจับกับสว่านธรรมดาได้ไหมจับได้ครับแต่เนื่องจากสว่านธรรมดาแรงบิดจะไม่มากเท่าพวก Impact Driver นะครับจะสามารถจับได้แต่แรงขันแรงบิดจะไม่ดีสู้ Impact Driver ไม่ได้นะครับหรือสู้ Impact Wrench ไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอีกอย่างหนึ่งนะครับครับตัวนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างนะครับของตัวชุดบล็อกสองรุ่นที่เรานำมาเปรียบเทียบให้ท่านชมกันนะครับสมมุติว่าลูกค้าชอบเป็นชุดกล่องรูปแบตก็แนะนำตัวนี้นะครับสี่ร้อยกว่าบาทส่วนตัวนี้นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับก็จะได้อะแดปเตอร์นะครับตัวนี้มูลค่าประมาณสองร้อยบาทเพิ่มขึ้นมาอีกชุดหนึ่งเพื่อใส่กับลูกบล็อกสี่หุ่นตัวนี้นะครับอย่างที่เราทำรีวิวกันไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับเรายังมีอุปกรณ์ Makita อีกหลายอย่างที่ยังรีวิวไม่หมดนะครับหากท่านมีเวลาว่างนะครับแนะนำมาเที่ยวชมที่โชว์รูมของเราได้นะครับ สวัสดีท้ายคลิปกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ดูรีวิวนี้นะครับตัวชุดดอกไขควงห้าร้อยห้าสิบบาทจะได้เฉพาะตัวนี้นะครับลูกบล็อกที่เรานำมา สาธิตให้ท่านชมนะครับจะไม่ได้ไปนะครับคือเรานำมาแสดงให้เห็นเฉยๆว่าตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้สามารถใส่กับลูกบล็อกสี่หุ่นได้นะครับส่วน Impact Driver นะครับตัวที่นำมาให้ท่านชมกันนะครับเป็น ดี ที ดี หนึ่งสี่เก้า นะครับตัวเครื่องเปล่านะครับสำหรับลูกค้าที่มีแบตอยู่แล้วนะครับจะราคาจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็จะมีแถมอะแดปเตอร์ตัวนี้ให้เหมือนกันนะครับส่วนลูกค้าที่ต้องการเป็นเซตนะครับสามารถติดต่อทาง inbox ได้เลยนะครับราคาพร้อมแบตเตอรี่พร้อมแท่นชาร์จเนี่ยจะอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับแรงบิด หนึ่งร้อยหกสิบห้า นิวตันนะครับสำหรับเหมาะกับงานขันเมทัลชีตนะครับยิงเมทัลชีตนะครับหากท่านชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ